สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เราจะมาทำการเปิดไพ่ในหัวข้อที่ว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ใดที่คอยปกป้องรักษาคุณนะคะ ก่อนอื่นเรามาเช็คพลังงานกันก่อน ทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ ไม่ว่าท่านจะเป็นหญิงหรือชายหรือ เป็นเพศทางเลือกใดๆให้ท่านสลับพลังงานนะคะ หน้าไพ่อาจจะไม่ตรงเพศ แต่พลังงานที่เรากล่าวมาอาจจะเป็นของท่านก็ได้นะคะ และที่สำคัญเราทำไพ่แบบแรนดอมนะคะ อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะคะ หากใครอยากได้คำทำนายที่ถูกตรงและแม่นยำ ติดต่อดูเป็นการส่วนตัวได้ค่ะ พลังงาน ขอไพ่พลังงานตัวตนหน่อยค่ะ ขอไพ่พลังงานตัวตนหน่อยค่ะ ไพ่ Major Arcana ยังไม่ออกเลย ขอไพ่พลังงานตัวตนหน่อยค่ะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ มีแต่ดาบกับดาบ อืม โอเค มาไพ่ Major Arcana ออกมาหนึ่งใบ คือไพ่ The World นะคะ คนที่เกิดวันเสาร์ คนที่เกิดวันเสาร์ คนที่ อยู่ต่างประเทศ นะคะ ไม่ได้อยู่บ้าน ไม่ได้อยู่บ้านของตัวเองหรอก ไม่ได้อยู่บ้านเมืองของตัวเอง อยู่ไกลๆอะไรเงี้ยนะคะ พลังงานก็จะค่อนข้างแม่นยำนะคะ คนธาตุลม กรกฎ ได้ ธาตุดินมังกรได้ค่ะเพื่อนๆ อือฮึ ธาตุไฟยังไม่เห็น มาวันนี้พลังงานค่อนข้างเฉพาะเจาะจงนะคะ พลังงานของคนที่เข้ามาดูเนี่ย คุณเป็นคนที่แบบ มีความดิ้นรน นะคะ ทำอะไรก็ทำด้วยตัวเองนะคะ แล้วก็จะต้องเป็นคนที่ต้อง ต้องออกจากบ้านอ่ะ ได้ไปอยู่ที่ไกลอะค่ะ นะ มีความรับผิดชอบสูงมาก แล้วก็เป็นหัวหน้าครอบครัวหาเงินให้กับครอบครัวใช้ด้วยนะคะ โอ้โห เป็นพลังงานที่แบบค่อนข้าง คือต้องสู้อ่ะ ต้อง fighter อ่ะ ชีวิตคุณอ่ะ แต่ถ้าแล้วที่สำคัญนะ อืม รอบกายคุณนะคะ ชอบมีคน มาขอความช่วยเหลือคุณอยู่ตลอดเวลาเลยนะคะ ถึงแม้ว่าคุณจะหนีไปอยู่ต่างประเทศแล้วก็ยังโทรมา หาขอยืมตังค์อยู่เรื่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ยืมแล้วก็ไม่ได้ด้วยอะไรประมาณนี้นะคะ ดังนั้นน่ะดวงคุณนะคะ เป็นคนที่แบบค่อนข้างดวงใหญ่ คือต้องสู้ต้องดิ้นรนทำอะไรด้วยตัวเองนะคะ แล้วก็เป็นคนพลังงานที่อยู่ไกลอ่ะ อืม ถ้าเกิดคุณไม่ได้อยู่ต่างประเทศนะ คุณก็ต้องอยู่ต่างจังหวัด อย่างเช่น บ้านอาจจะอยู่ จังหวัดนครศรีธรรมราชแต่มาทำงานกรุงเทพอะไรเงี้ยก็ไกลเหมือนกันนะอ่าประมาณนี้ยกตัวอย่างนะคะ แต่ว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองอยู่แล้ว เพราะไพ่ไพ่ตัวนี้ค่ะ มีการอุดหนุนค้ำจุนช่วยเหลือนะคะ แต่คุณอาจจะไม่เห็นหรอกเพราะว่าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ คราวนี้เรามาดูไพ่ขยายซิว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคุณเป็นยังไงเห็นพลังงานคุณแล้ว ไพ่ตกมาเลยโอ้โหสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคุณพลังงานไม่ธรรมดานะคะขออีกสองใบ ว้าว อือหือ คุณเป็นคนมีความกตัญญูนะถ้าไพ่ใบแบบนี้ขึ้นนะ ถึงว่าชีวิตคุณนะคะ จะแบบต้องรับภาระมากๆแล้วก็จะต้องมีมีอะไรที่เหนื่อยๆต้องรับผิดชอบเยอะๆผู้คนชอบมาอาศัยคุณนะ คุณจะอยากให้อาศัยหรือไม่อาศัยก็ตามทีบางทีมันเป็นภาระหน้าที่โดยกำเนิดที่เราจะต้องชดใช้กรรมต้องดูแลกันไป ตามธรรมะนะคะเพื่อนๆแต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคุณนะคะ The Strength พลังงานของคุณยิ่งใหญ่นะคะเนี่ยค่ะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคุณนะคะค่อนข้างเข้มแข็ง ถ้าเป็นสัตว์ก็เป็นสัตว์แบบสิงโตเจ้าป่านะคะ ถ้าเป็นเทพก็จะเป็นเทพที่แบบที่มีกำลังมากนะคะเพื่อนๆเพราะฉะนั้นน่ะคุณสังเกตไหมเวลาที่คุณจะล้มคุณจะไม่ล้ม เวลาที่คุณสู้น่ะมันเหมือนมีพลังภายในอะไรมาผลักดันคุณอยู่ให้สู้สุดใจเลย บางคนผ่านไม่ได้หรอกถ้าเจออย่างคุณแต่คุณผ่านได้ผ่านได้เฉยผ่านแบบ ผ่านแบบคนอื่นก็ต้องฮะ นึกว่าคุณจะล้มแล้วล้มอีก แต่คุณก็จะลุกมาได้เพราะว่าคุณมีพลังภายใน พลังภายในเนี่ยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคุณค่อนข้างเข้มแข็งระดับเจ้าป่าเลยแหละนะคะ เนี่ย ไพ่ตัวตนของคุณ The World มาอีกแล้วเนี่ย เอ๊ะแสดงว่าดวงวิญญาณของคุณเนี่ยไม่ค่อยสอดคล้องกับคนบนโลกนี้สักเท่าไหร่นะคะถ้าไพ่ The World ขึ้นมาซ้ำสองใบอันนี้ก็ The World นะคะ ต่างสำรับขึ้นมาสองใบอันนี้ต้องปิดเพราะว่าเป็นภาพโป๊ อ๋อเพื่อนๆค่ะ แสดงว่าตัวคุณอะเป็นดวงวิญญาณศักดิ์สิทธิ์ นะคะไม่ได้ไม่ไม่ได้เป็นดวงวิญญาณเก่าแก่ที่เกิดบนโลกนี้ที่เกิดดับเกิดดับบนโลกนี้นะคะ คุณอยู่อีกมิติหนึ่งอยู่อีกจักรวาลหนึ่งนะคะที่เป็นจักรวาลที่ค่อนข้างที่ทรงพลัง นะคะที่ว่ามาเกิด พวกคุณลงมาสร้างบารมีหรือเปล่า บางครั้งคุณจะรู้สึกว่าจิตของคุณไม่ได้ผูกพันกับใครหรอกเหมือนแตกต่างกับคนในครอบครัวแต่ก็ทิ้งพวกเขาไม่ได้เพราะคุณเป็นคนดีไงคะ คนดีอ่ะก็จะแบบ รับผิดชอบ ขี้สงสารช่วยเหลือคนอื่นนะคะ แบกรับเรื่องของคนอื่นนะคะทั้งนั้นที่คนอื่นไม่ได้ดีกับคุณเลยนะ ขนาดหนีไปอยู่เมืองนอกก็ยังเจอเจอตามลำควานมาขอเงิน นี่ไง อ๋อ ไพ่บอกเลยอ่ะเราเราเราสรุปเลยเพราะว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคุณค่อนข้างแข็งแกร่ง คุณรู้เปล่าว่าการที่คุณมาเจอคลิปนี้มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญการที่คุณตัดสินใจกดมาดูคลิปนี้ เป็นสาร สารของสิ่งศักดิ์สิทธิ์สารของจิตวิญญาณของคุณนะคะ หรือใดๆก็ตามนะคะ บริวารของคุณพ่อแม่ของคุณที่อยู่ต่างดาวต่างมิติก็ตามทีอยากให้คุณได้กำลังใจและได้ดูคลิปนี้ คุณรู้ไหม การที่คุณลงมาอยู่ณปัจจุบันเนี้ยบนโลกนี้นะคะ มันเป็นการสร้างบารมีนะคะ มันอาจจะเหนื่อยแหละมันอาจจะเจอแต่คนไม่ดีคนเบียดเบียนแหละแต่ให้รู้ว่าเมื่อไรที่คุณให้ได้ นะคะนั่นหมายถึงว่ากำลังของคุณกำลังพัฒนานะคะ จิตวิญญาณของคุณกำลังเสียสละอยู่นะคะ แล้วก็ได้มีการแบบพัฒนาในการให้นะคะ ดังนั้นนะคะเผ่าพันธุ์ของคุณที่มองอยู่นอกโลกอะค่ะเขาเห็น เนี่ยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคุณแข็งแกร่ง คุณเป็นชาวแสงอะ คุณเป็นชาวอริยะชาวแสงอีกมิติหนึ่ง สิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคุณก็คือ ดีไม่ดีคือ Higher Self ในตัวของคุณนั่นแหละคือจิตวิญญาณ อันลึกซึ้งจิตวิญญาณอันเดิมแท้ของคุณ Higher Self ที่อยู่ในตัวคุณ นะคะ ถามว่าพลังงานนี้คุณรับไปทั้งผู้หญิงผู้ชายนะคะ เพราะว่าการอ่านไพ่ของเรานะคะเราไม่จำกัดเพศไม่จำกัดวัย เราอ่านตามพลังงานหน้าไพ่เลยนะคะ พลังงานก็คือปรมัตถ์ ปรมัตถ์ก็คือควอนตัม ควอนตัมก็คือ เป็นสิ่งสิ่งหนึ่งที่เกิดณขณะหนึ่งด้วยเหตุปัจจัยที่มาประกอบนะคะ เป็นพลังงานพลังงานหนึ่ง นะคะ อาจจะแปลเป็นมวลก็ได้อาจจะแปลเป็นสสาร หรือเป็นพลังงานก็ได้นะคะ ทุกอย่างมีจริงแต่มีจริงแค่ชั่วขณะหนึ่งเกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไปนะคะเพื่อนๆดังนั้นทำอะไรค่ะ ทำเต็มที่ แล้วก็อยู่กับปัจจุบันนะคะ แล้วก็คิดเสมอว่าเราไม่ได้เกิดมาเพื่อใช้กรรมเราเกิดมาเพื่อสร้างบุญบารมีนะคะพลังของคุณสวยงามและแข็งแกร่งมากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคุณเป็นแบบใดเนี่ยก็คือ Higher Self ในตัวคุณนั่นแหละ และกำลังบอกคุณว่าคุณคือชาวแสงคุณเป็นคนที่มาจากดาวอีกมิติหนึ่งอันแสนไกลซึ่งลงมาเกิดในโลกมนุษย์นี้เพื่อบำเพ็ญบารมีนะคะ จบพลังงานของคุณสวยงามนะคะยินดีที่ได้รู้จัก ทุกท่านนะคะ ส่วนใครที่สับปรับหลอกลวงไม่จริงใจ ยืมเงินแล้ว ไม่ใช้ คุณให้เท่าไรก็ไม่รู้จักพอ คุณก็พิจารณาด้วยพรหมวิหารสี่นะคะ เมตตาแล้ว กรุณาช่วยเหลือแล้ว เขาจะดีไม่ดี เราก็ต้องมีมุทิตาจิต สุดท้ายเราต้องอุเบกขาและปล่อยวางนะคะ และดวงจิตวิญญาณของคุณจะเบาสบาย จะมีความสุข และการบำเพ็ญบารมีของคุณจะเป็นเรื่องสนุก จากนี้ไปนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคุณหรือ Higher Self ของคุณ หรือในพลังงานในตัวของคุณ Energy ของคุณ มาบอกคุณว่า คุณกับเขาอยู่ร่วมกันเสมอ ถึงแม้คุณไม่มีใคร คุณก็ยังมี Higher Self และมีตัวของตัวของคุณเองนั่นแหละ ที่อยู่ดูแลนะคะ เป็นเพื่อนกัลยาณมิตรซึ่งกันและกันตลอดไปนะคะ สำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะโชคดีนะคะ ยินดีที่ได้รู้จักชาวแสงค่ะ สวัสดีค่ะ